การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดชัยนาท งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง ภูมิปัญญาชัยนาทบ้านเรา หน่วยที่หนึ่ง เรื่อง ผ้าทอพื้นบ้านชัยนาท ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้
ประวัติของผ้าเนินขาม ก็ทำมาจากคนแก่ที่เขามีหัวคิดที่ทำลายทำอะไรของของเนินขาม ซึ่งไม่ซ้ำกับที่อื่นเลย แล้วก็เมื่อก่อนไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใส่ คนแก่ก็ทอให้ใส่ เราเป็นเด็กแล้วก็ติดตามของเขามาก็คนแก่ก็ทำมาตลอด ก็ทำมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ จนถึงแบบนี้ คนแก่เขาคิดลายเอง เราไม่ได้ไปเอาลายไปจากที่ไหนกันแล้วก็ดูของคนแก่แล้วก็ติดมาจนจนบัดนี้ว่าเป็นลายของเนินขาม เป็นลายของที่อื่นมันก็ไม่เหมือนของเรา ซึ่งทำมาตั้งแต่เป็นร้อยปีแล้วคนแก่ทำอ่ะ เราก็เป็นเด็กก็ทำมา สืบสานของคนแก่มาจนกระทั่งบัดนี้เลย ซึ่งเป็นอนุรักษ์แต่ลายของเนินขามเท่านั้นลายที่อื่นไม่เอา การออกแบบลายใหม่ ก็เมื่อก่อนก็ทำแต่ลายเก่าๆ ทีนี้เขานิยมลายใหม่แล้วก็ออกแบบใหม่ เขียนกราฟใหม่ ลายใหม่ มาทำให้เขาออกตามท้องตลาดที่เขาต้องการ ลายเก่าๆเขาก็ชินแล้ว แล้วก็ทำลายใหม่ แต่เราก็ออกใหม่เพิ่มอะไรใหม่ที่เป็นจุดที่จะสวยได้อะแล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นกว่าเก่าที่เขานิยมที่คนสมัยใหม่นิยม แล้วก็ทำเขียนใหม่ แต่ว่าพิมพ์เก่าพิมพ์เก่าแต่เพิ่มลายใหม่ออกมาให้มันสวยกว่าเก่า ความคิดของสมัยใหม่แล้วก็พอขายได้นะทำก็พอต้องตามต้องการของตลาดอะ
ลายผ้าของเราถ้าหากเป็นจุดเด่นของที่นี่นะคะ นอกจากงานทำงานร่วมสมัยแล้วอะจุดเด่นของทางเราที่ว่า ดีลกับลูกค้าเนี่ยที่ที่ค้าขายกับลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นงานมัดหมี่ซะส่วนมาก อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลายหมี่ลวง หมี่ลวงนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลายชาลี ซึ่งตัวนี้เริ่มร่วมสมัยละ เพราะว่ามันก็จะใช้สีเดียวนะคะ ในการ ในการให้สีในการทอนะคะอันนี้คือร่วมสมัยแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ยังยังเป็นเค้าโครงของสมัยกึ่งเก่ากึ่งใหม่ของเราอยู่ ซึ่งลูกค้าก็ชอบด้วยลวดลายมันแล้วก็ด้วยสี โดยสภาพรวมแล้วลูกค้าชอบอย่างเงี้ยเป็นลายใหญ่นะคะ ส่วนตัวเนี้ยก็คือ ก็จะเป็นลายโบราณ เนี่ยค่ะ ลายโบราณ มันขึ้นอยู่กับคนชอบไอ้ไอ้เนี่ยตัวโบราณของเราก็คือสมัยรุ่นรุ่นคุณยายละ สีเขียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ขอขอตีนกานะคะ ผ้าทอเนินขามเนี่ยมันมีอัตลักษณ์เยอะ แต่ส่วนตัวแล้วที่บ้านที่ครอบครัวเราใช้เป็นอาชีพหลัก เพราะว่าเราไม่ได้มีไร่นาที่จะทำตรงนี้เป็นอาชีพหลักของเราที่เราอะ ทำทอแล้วก็ รู้จักกับลูกค้ามากมายหลากหลาย แต่ว่าถ้าหากเป็นสมัยก่อนเนี่ย สมัยรุ่นแม่รุ่นยายเนี่ย คือเราก็จะใช้หลักของเราเองคือใช้เป็นผ้าที่เราทอแล้วถ้าหากลูกค้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็คือยังเก็บคงไว้อย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้เราสามารถที่จะพัฒนาลูกค้าที่ชอบงานอาร์ตเกี่ยวกับพวกงาน handmade งานทอ นะคะ ก็ จะบางคนชอบสีสันสดใสอาจจะสีเหลือง สี ฟ้าสีบานเย็นสีม่วงอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำเพื่อที่จะ ต่อยอดทำเพื่อที่จะพัฒนางานหนึ่งลูกค้าชอบ แล้วก็ มีการร่วมกันกับลูกค้าว่าลูกค้าเขาก็จะบอกดีไซน์มีการที่ว่าจะเอาสีนู้นสีนี้ลายนู้นลายนี้มันจะ match กันไหมมันก็เลยให้ผ้ายังคงไว้ที่ว่าเรา ทำงานได้แล้วก็ยังสามารถที่เลี้ยงอาชีพของเราได้นะคะ